การ เปิดประเทศนะฮะ ซึ่งทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เป็นหนึ่งในที่นะครับก็เลยเป็นที่มาของการนัดประชุมในวันนี้นะครับ สำหรับวาระที่2เป็นการรับรองครั้ง
ทุกแห่งนะครับดำเนินตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School นะครับ หอพักต่างๆทุกรูปแบบให้มีการดำเนินการตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเข้มงวดครับอันนี้เป็นมติครับ ข้อที่2ครับให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประมาณการแจ้งจำนวนชุดตรวจที่ต้องการใช้ส่งให้กับ คราวที่แล้วนะครับก็จะมี CI ของโรงเรียนแม่สวดอบต.แม่สะตวนแล้วก็บ้านโพซอ ค่ายเทพสิงห์อำเภอแม่เสรียงนะครับแล้วก็มีข้อ5นะครับ
ของทางอย่างกาอินเดียและก็บราซิลนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับปัจจุบันเนี่ยก็อยู่อันดับที่ 26 ของโลกนะครับเดิมทีก่อนหน้าเราก็จะเป็นญี่ปุ่นนะครับดูทิศทางแนวโน้มก็มีโอกาสที่จะมีเคสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเสียชีวิตลดลงก็ประมาณวันหนึ่งก็ประมาณ 20-30 ราย เฉพาะผู้ที่รักษาอยู่นะครับที่ประมาณ 109,000 กว่ารายนะครับ
ซิโนแวคดีกว่าจะได้แอสตราเข็ม2อันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องประสานข้างบนว่าจะยอมปล่อยหรือยังหรือปล่อยให้คน walk in เข้ามาฉีดเลยได้
ประธานนะคะท่านรองผู้ว่าค่ะแล้วก็ คณะกรรมการแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะในส่วนของอบจเนี่ยเราก็